พ่อ เจอแล้ว
โถชีวิต
แควน
เฮ้ยพระองค์
ไม่น่าเลย
พระองค์ พระองค์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเห็นไหมไอ้อ้วน
พระองค์
หนีเสือมาปาดนางฟ้าแท้ๆ
อืม หน้าเหมือนนางมารบอกนางฟ้า
ล้อเล่น
นี่นาง
องค์พระเจ้าค่ะก็บอกว่า
เอ้ย
เสือมันชอบพระองค์มันดมตูดพระองค์ไม่หยุดเลย
เอาไป
นี่ไอไอไอหนุ่มเสือกูเป็นเป็นตัวผู้
อะ
ตัวผู้
เป็นไรเสือสองแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
เสืออะไรก็
ถอยไป
พระเจ้าค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็หม่อมหนีมันมาเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวมากๆเลย
ไปไปไปคุณก็ไม่ได้น่ารักไปไปนั่งกองกันอยู่ตรงนู้นไป ไปสองตัวบาทไป
กู คนไม่ใช่ขี้ให้มากองตรงนี้
นี่คนนะไม่ใช่บุหรี่สองมวน
เงียบ งั่งขมิบปากไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นไอ้คำว่าขมิบเขาใช้กับอย่างอื่นลูก
เอาแล้ว
ไม่ใช่ใช้กับปาก
โอเค
เออนี่คุณเป็นใครเนี่ยมันยืนอยู่กลางป่าแบบนี้ไม่กลัวหรือไง
กลัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่า
โอ้ยเสียงมารยาร้อยเล่มเกวียนทิ้ง
มานี่ นี่กูสตีนกูไหม
ไอ้เจ้า
ไหม
มึงก็อย่าหาส้นตีนให้ชาวคณะดิ
ไม่ให้ค่ะคือแบบว่ามาตามหาหัวใจของตัวเองค่ะ
แล้ว แล้วเสียงคุณเป็นอะไรทำไมทำเสียงแบบนี้
ไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
ไม่สบายนะคะ
ไปหายากินนะแล้วก็คุณไม่อยู่กลางป่าแบบนี้เออ
หาคนพาไปหาหมออยู่ค่ะ
เมื่อกี้ยังด่ากูหน้าส้นตีนทีนี้ไม่ค่อยสบายเลยทันทีแม่ โอ้โหจะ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 
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับเป๊ปซี่ครับ
เฮ้ยหนูเอาให้ผู้ชายนะ
มึงนี่ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือตังเก็บไม่มีให้ผู้ชายหมด ตั้งแต่ไหนตั้งแต่
มึงอยากโดนสตีนกูไหม เอาไหม เฮ้ยโดนสตีนกูแบบแน่นๆสักทีหนึ่งเอาไหมเอานะ กินน้ำก่อนนะ กินน้ำไหม กินน้ำก่อนอ่ะ กินน้ำก่อน อาชนนะโอเค
มีชนด้วย
โอ้ยอ้วน
เออ
ไอ้มือเปิงมันชอบแซวว่ะ
เออมันเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ยมันซื่นใจว่ะ
ขอ
หยุด เอาไปวางไว้ตรงที่เขา เดี๋ยวถ้าลดไปสักนิดนึงนะโดนกู ไอ้ของพี่
ได้จ้ะ
นี่ของกูกูตบนะ
จ้ะ
นี่ภาษากรุงเทพเลยนะเนี่ย
คุณคะ
คุณชื่ออะไรเนี่ยมายืนกลางป่าแบบเนี้ย
ว่า ชื่อว่าดำดงค่ะ แล้วอะ ใครกิน
ตะเป็ก
มีใครกินไหม
ตะเป็ก
ไม่ไม่ได้กิน
ยังเหมือนเดิมเท่าเดิมเลย
แล้วเนี่ยก็เออ
ไม่เป็นไรค่ะเราให้เราให้คนดูแลของเธอให้
เออคุณชื่ออะไรนะผมได้ยินไม่ถนัด
ไม่เป็นไรค่ะ ชื่อว่าดำดงค่ะ ชื่อว่าดำดงค่ะดอสระอำดำค่ะดองอดงค่ะดำดงค่ะ
ใครกิน ไม่มีใครกินเท่าเดิม เดิมเลย
ของ
เท่าเดิมเลย
เออไม่ได้กินของของใคร
อืม ไม่มีใครกินอ่ะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
เดิน
จ๋า
นี่
มึงเมื่อกี้เรียกเรียกยังไงนะ
เขาเรียกนั่นนะฮะ
ไม่แล้วเมื่อกี้แกเรียก
ฮะนี่เขา
อ๋อ
ณวัน
เติ้ลเติ้ล นั่นเสือหรือปลาเค็มวะนะ โอ้ยงามไส้
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะพงกหัวไอ้หนูเล่นลิเกก่อนลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูกเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาอีกนิด ขอบคุณมากครับ ฝากให้ใคร ฝากให้ผมอ๋อขอบคุณมากนะครับ เสือกูเป็นปอลิโอแดกขาไปแล้วดิ
กินไหม
ขาลากดินไปแล้ว
กินไหม จะกินไหม เอาป้อนให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินไหม ครับจะกินไหมเอาไปกินไหม เราได้มาเมื่อกี้ แต่เราไม่กินก่อนเราให้เธอกินก่อนดีกว่า เฮ้อ
เติ้ลเติ้ลกินไหมเดี๋ยวเขาจะป้อน แต่แต่ยัดทั้งแผ่นคงไม่เข้าหรอก
ไม่เอาไม่กิน ทำยังไง
เดี๋ยวจะทำ
เก็บ
เอาเอาเอา พ่อพ่อเอาติป้อน แกป้อนฉันดีๆติ
ทำไมมันแหลกงั้นน่ะ
ไม่ใช่เขาป้อน
มันยัดทั้งแผ่นไม่เข้าไง
กินเออใช่แต่ว่าพอกินทั้งแผ่นมันไม่ไอ้นี่
อย่าให้เลอะนะไอ้เติ้ล
จะไม่ไม่กินเลยหรอก
มึงก็กินไม่เป็นเติ้ล
เอออย่างเงี้ยกินง่ายกว่าเยอะ
มึงก็กินไม่เป็นไปกินยากง่ายอะไร
ไม่
กินยังไงอะ
ของอย่างนี้ก็กินอย่างเงี้ย
ยังไงอะแวบ
ว้าว ว้าวว้าว
จบกินได้ยาวๆ
อย่าไม่เลอะด้วย
เออขอโทษไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายใจไม่ออก
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เกือบตายเพราะขนมแล้ว
เกือบตายแล้วไง นี่คุณ
คุณคะ คุณคะไม่ต้องไปพูดกับไอ้สองตัวหมาในโลกค่ะมันไร้สาระมันเป็นยาอ่อนค่ะ
เออแล้วคุณมาเดินอยู่ในกลางป่าแบบนี้ชื่อว่าดำดงใช่ไหม
เชิญลงค่ะ
คุณไม่กลัวหรือไง
ก็กลัวอยู่ค่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงแล้วในป่าเนี้ย มึงนี่น่ากลัวที่สุดแล้วเสือกูยังหมอบเจอ
มึงว่าใคร
ว่าไอ้ตะเป็กเขา
มึงว่ากูสามรอบสี่รอบแล้วกูไม่อยากทนแล้วนะ
ว่าตะเป็ก
เออมึงว่าซีซัวมึงรู้ไหมใครเนี่ย
ฮะ
ไปว่าอืม
มึง
เขาเก็บแตกแล้วครับ
มึงทำให้กูได้ทำไม ฮะ เขาให้กูมาเป็นแผ่นเมื่อกี้เนี่ย อีเติร์ดมึง
กูเหรอ
พอแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้ว เขาให้กูน้ำใจไหมเขาให้กูเนี่ยแล้วมึงมาทำกูแตกกูกินไง กูกินไง
กูเหรอ
ครับกูเหรอ
กูกูทำเหรอ
กูเหรอกูเหรอกูถือของกูเป็นแผ่นเนี่ยกูแบบกูเหรอกูเหรอมึงยืนตรงเนี้ย มึงเอาไปต่อเกาให้เหมือนเดิม
ทำตอน
ถ้าไม่เหมือนเดิมมึงกูสตีกูแน่
ไอ้เติ้ล
อืม
ถ้ามึงจะให้กูช่วยต่อกูไม่ว่างนะ
เออ
งอเก็บไปดีนะ
เราหันหน้ามาคุยกันไหมคนจะได้คุยรู้เรื่อง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราคุย <coughs> ก็เจ็บคอนั่นเลยค่ะ เสียงมันเจ็บคอนะคะ เห็นว่า น้ำนะคะ หวาน หวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวาน มึงทำไม่เหมือนเดิมเลยนะ
ต่อไม่ติดครับเอาติดแล้วครับใช้กาวแบบแบบแบบ เริ่มติดอ้าวติดแล้วหนึ่งแผ่นครับติดแล้วแบบแบบ ติดแล้ว
โอ้ยกว่าจะได้สองแผ่นนี้กูว่าอีกสิบวันซะมั้งกูเนี่ย
เติ้ล
น้ำลายแห้ง
กูว่ามึงไปซื้อมาใช้เขาดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
มาหันมาคุยกันจะได้คุยรู้เรื่อง
ได้ค่ะ วันสองสาม
เฮ้ยไม่มีสามเลยปล่อยฉันนะ
ไปแล้วมี สองสาม
ผู้ชมครับ
เฮ้ย
ก็คือสองสอง
ช่วยด้วยไอ้เติ้ล
ในฐานะที่ดำดงเจอเนื้อคู่แล้ว
ปล่อย ดำดง ดำดงปล่อยฉันโอ๊ย
แต่
ปล่อย
แต่มัสวินจำไม่ได้ครับ
ดำดง
อ้าวเฮ้
ปล่อย ปล่อยฉันนะ
ไหม
โอ๊ย
เขาจะทำยังไงครับท่านผู้ชม
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ทำอะไร
ว้า
โอ๊ย
ว้า
และเสียงที่เธอได้ยินนี้เสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอได้รักข้างใน
โอ้ย เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรไม่ต้องร้อง อีครับ อีครับโอ้ยเออ
โอ้โห เมื่อดำดงทนไม่ไหวเธอจึงบรรจงหอมแก้มมัสวินในทันทีครับ
เฮ้ย ไปกระโดดนะ
ปล่อยฉันนะดำดง
ไม่ได้
ปล่อย
ไม่ได้ไม่ให้
ดำดงปล่อยฉัน
ไม่ได้
ฉันไม่ชอบเธอ
ไปเว้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไป ไปเว้ย
ดำดง
ไป
มันลุกไม่ขึ้นนะเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปล่อยฉันนะ
ไม่ให้
ปล่อยโอ๊ย
เออ
กลัว
เออ เออ ไป ไป ฮ่า
ไป
ฮ่า
เอ๊
ฮ่า
ก็เป็น